คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม EQ กับบ้านบล็อกเชนนะครับ เราอยู่กับเกม RoNFT นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเจาะลึกนะครับในเรื่องของ LabyrinthPass กับในตัวของOnBuff Pass แค่ 2 อย่างนะครับ แล้วก็จะจับมือทำไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆ เพราะว่ามีเพื่อนๆมือใหม่หลายคนนะครับ อาจจะไม่เข้าใจในส่วนนี้นะครับ มันสำคัญมากต่อการเลเวลนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาในการเล่นนะครับ ผมอยากจะให้เข้ามาแล้วก็ทำ quest ตรงจุดๆนี้ ให้เสร็จนะครับ รวมไปถึงมันจะพ่วงไปกับ quest รายวันด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องทำเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ quest รายวันนะครับ วิธีการนะครับเข้าไปที่มุมขวาบนนะครับ มันจะมีคำว่า quest อยู่เห็นไหมครับ แล้วก็มันจะมีคำว่าประจำวัน ตรงนี้ครับเราควรทำให้หมดเพื่อจะได้ตัวเหรียญ RO Point มา RO Point ใช้ทำอะไรในการซื้อขายในตลาดครับ อันนี้มีส่วนสำคัญมากในการเอินเงินทำรายได้นะ เพราะว่าเรามีเงิน M อะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ในการขายได้เหมือนกันนะครับผมอย่างเงิน M ตัวเนี้ยนะครับ ก็จะมีคนรับอยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 40 บาทนะราคาปัจจุบันคือวันที่ 11 เดือน พฤษภาคมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือ 30 ถึง 40 ก็แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ความต้องการของตลาด แต่มันก็สามารถทำรายได้ให้เพื่อนๆได้เหมือนกันนะครับผม โอเค นี่ก็คือ quest ประจำวันนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เอาละ ส่วน ตัว on buff นะครับ ให้เรากดคลิกที่ร้านค้านะครับ มันจะมี on buff pass เห็นไหมครับ แล้วก็ Labyrinth Pass ตัวนี้ครับ เป็น quest ที่ต้องทำทุกวันนะครับ พอเข้าเป่า on buff เสร็จแล้วไปที่ quest on buff เห็นไหมครับ มันจะเขียนว่า quest pass ประจำวัน ตรงนี้ครับก็ต้องทำทุกวันนะครับ จะดีที่สุดนะครับผม โอเคนะ แล้วก็ Labyrinth Pass นะครับ แล้วก็มาที่ตรง quest pass เห็นไหมครับ มันก็จะมี3 quest ง่ายๆครับ ท้าทาย PVP 1 ครั้ง เห็นไหมครับ แล้วก็ตี monster ไฟ 100 ตัวนะครับผม อันนี้อาจจะยากหน่อย อาจจะมีบาง quest ที่เราทำไม่ได้ ตัวนี้ต้องข้ามไป เพราะว่าบางทีเราไม่ถึง map นะครับ อย่างเช่นตัว UniqueMVP Insight ของตัวพีระมิดชั้น 6 อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไม่ถึง หมวดผจญภัยของเราอยู่แค่ในส่วนของ Deep Forest อย่างเงี้ยครับ มันก็ยังไม่ถึงตัวInsight Pyramid ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยผ่านนะครับผม เอาละ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ปึ๊บ เข้าไป on pass on buff on buff นะครับ ท้าทาย PVP 1 ครั้ง เพื่อนๆเห็นอะไรไหม ก็ได้แล้ว 20,000 job นะครับ แล้วมันไปพ่วงกับอะไรนะครับ เดี๋ยวผมกด quest ประจำวัน เห็นอะไรไหมครับ Daily ท้าทาย PVP 1 ครั้ง อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมกลับไปอีกนะครับ Labyrinth Pass Quest Pass เห็นไหมครับ ท้าทาย MVP 1 ครั้งพูดง่ายๆคือเราทำ quest เดียวนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมดเลย เอาละทีนี้เราไปดูกันเลยนะครับ กดไปที่เมนูนะครับ พอเพื่อนๆถึงเลเวลระดับหนึ่งครับ มันจะเปิดโหมด PVP อ๋อไม่ใช่สิ ไม่ใช่ถึงเลเวลระดับหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆทำ quest หลักนะครับ ไปเรื่อยๆ มันก็จะเปิดโหมด PVP ให้นะครับผม เพราะงั้นทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปิดโหมด PVP เนาะ มันถึงจะคุ้มที่สุดนะครับ เอาละกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจับมือทำกด PVP เลยครับ ไม่ต้องไปสนใจครับลำดับอะไรแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญนะปัจจุบัน เพราะว่า เราสายฟรีด้วยครับ แล้วก็เราไม่ได้เล่นเติมเงินอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้อง ทำใจเลยแหละ เพราะว่ามันจะไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขาหรอกครับ จนกว่าจะถึงระยะเวลาหนึ่งที่สายฟรีจะพังงาดได้นะครับผม อันนี้ผมก็ลองเล่นหลาย ๆ แบบนะ ไอตัว Striker ครับ ผมลองไปเล่นสาย Thunder ดูแล้วไม่ work ครับ คืออะไรที่เขาสรรสร้างมาแล้วอ่ะ ผมว่ามัน work กว่านะครับ ถ้าเราเล่นสายฟรีอ่ะเราไม่ควรที่จะไปเล่นหลากหลายมาก ถ้าเล่นเติมเงินอ่ะโอเค คุณจะเล่นหลากหลายแล้วก็ไปสุดในสายใดสายหนึ่งอ่ะ มันได้ไง เพราะว่าเราเอาเรื่องของการเติมอ่ะไปอุดในส่วนของความไม่เก่งของสายบางสาย เช่นถ้าเกิดเล่นสายฟ้าเงี้ย เราอาจจะเติมเงินเพื่อไปซื้อการ์ดซื้ออะไรมาทำให้สายฟ้ามันเก่งถูกไหม แต่ถ้าเราเล่นสายแบบฟรีอ่ะผมแนะนำเลยควรเล่นสายที่มันมีอยู่ในตัวของ ตัวละครนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็น นักเวทก็ควรเล่นเวทนะครับ นักดาบก็ควรเล่น skill ของนักดาบ Rogue หรือ Ash ก็ควรเล่น skill ที่มันเอื้ออำนวยของ Rogue กับ Ash นะครับผมไม่ควรที่จะไปหลากหลายมากนะครับ อันนี้สำหรับสายฟรีนะ ถ้าไม่เติมนะ ถ้าเติมอาจจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเอาละเราไปต่อกันเลยครับ พูดมากไปแล้ว มันออกนอกเรื่องประจำอะผม อ่ะ กำจัด MVP 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ craft item 1 ครั้ง โอเค craft item นะครับ ไปที่ craft ผมแนะนำเลยไปที่วัตถุดิบนะครับ แล้วก็ไป craft ตัว Star Crumb เพราะว่า มันเป็นส่วนผสมที่ใช้ในการทำอย่างอื่นอยู่แล้วแหละนะครับ ในหลาย ๆ อย่างที่ทำอาวุธชุดเกราะอะไรนะครับ fail ไม่เป็นไรครับ quest ผ่านเรียบร้อยนะครับ กลับไปที่ร้านค้าอีกนะครับ OnBuff เห็นไหมครับ ง่ายมากเลย MVP 5 ครั้ง โอเค MVP 5 ครั้ง เราก็กดแชร์นะครับ เรียกติดตั้งอัตโนมัติก็ได้นะครับ แล้วก็ดูว่าเราโอเคไหมโอเค ถ้าเราโอเคปุ๊บ เราก็ไป map บอสที่เราสามารถอัญเชิญได้นะครับ แต่ถ้าเกิดบอสแบบผ่านด่านนะเราไม่สามารถที่จะได้ MVP นะครับ ต้องไปอัญเชิญถึงจะได้อ่ะเราก็เลือก MVP มานะครับกดรวมตัวนะครับ มาช่วยกันยำนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ 5 ครั้งนะครับ เอาละครับ พอเราเข้ามาที่ on buff นะครับ part เราก็จะผ่าน MVP 5 ครั้งแล้วเห็นไหม ส่วนเคลียร์ quest ประจำวันเดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์กันนะครับ ทีนี้เรามาท้าทาย Space of Infinite กัน 1 ครั้งนะครับ มันจะอยู่ในส่วนไหนนะครับ ก็คือเพื่อนๆนะครับ กด back กลับมาไปที่เมนูนะครับผม แล้วก็ไปที่ dungeon นะครับผม นี่มันจะอยู่ตรงบนสุดเลย Space of Infinite นะครับผม ให้กดเข้าไป เพื่อนๆผ่านตัวไหนก็ได้นะครับ 1 ครั้งมันก็จะผ่านทั้งหมดนะครับ โอเคครับ หมดเวลาแล้วก็เข้าที่ dungeon ได้เลยนะครับ ไปลุยกับบอสกัน โอ้ยทั้งเซิร์ฟเลยไหมเนี่ย ไหลกับน้ำอ่ะ เรียบร้อยจบนะครับ ไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมครับ กลับมาไปที่ on buff นะครับ เรียบร้อยผ่านไปอีก quest นึงแล้วนะครับผม ทีนี้เขาให้ทำอะไรครับ มันจะคล้ายๆกันหมดเนาะ ต่างกันแค่เลเวลนะครับ อย่างผมเลเวล 73 job 61 ใช่ไหม มันก็จะบอกว่าให้เราไปที่ Unique MVP ที่ Pion Forest 2 1 ครั้งนะครับผม วิธีการนะครับ ก็กดมาที่ผจญภัยนะครับผม แล้วเราก็ไปที่ Pion Forest เห็นไหมครับ มันบอกให้ไปชั้น 2 ใช่ไหมโอเค ก็คือไปตีหมูแน่เลยตัวนี้นะครับ ก็คือไปตีบอส map หมูแต่ไม่ใช่ตีหมูนะ เราก็กดตัวอัญเชิญนะครับ ใน map นี้มาปึ้งได้ตัวอะไรมา โอ้โห Unique ด้วย ตีโดนไหมเนี่ยวันเนี้ย ปึ๊บรวมตัวนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ผ่านด่านแล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ on buff ไปที่ quest นะครับ เหลืออะไรอีกครับ ตี monster ขนาดเล็ก 400 ตัว แล้วก็ล่า monster ดินด้วยพอดีเลยนะครับ อยู่ใน map monster ดินพอดีนะครับ แล้วก็ monster ขนาดเล็ก 400 ตัวใช่ไหมวิธีการดู monster นะครับว่าเป็นธาตุอะไรนะครับ เราก็เข้าไปที่ผจญภัยนะครับผม ให้กดไปที่ชื่อ map นะครับอย่างเงี้ยมันจะบอกเลยว่า monster ตัวนี้ครับเป็นธาตุลมนะครับ เราสามารถกดคลิกไปเรื่อยได้เนาะเพื่อดูชื่อนะครับ ถ้าเราไม่รู้สัญลักษณ์อย่างเงี้ย wind แปลว่าลมนะครับผม earth แปลว่าดินนะครับโอเค ถ้าเขาให้ตี monster ธาตุดินใช่ไหมเราก็เข้าไปดูได้เลยอย่างเงี้ยครับว่า monster เป็นธาตุอะไรอย่างเงี้ยธาตุดินเห็นไหมครับ เป็นขนาดไหนมันจะเขียนบอกเลยเป็นไซส์ไหน S เห็นไหมครับ M ขนาดกลาง L ขนาดใหญ่ดูตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับ เท่านี้ครับเราก็จะผ่าน quest on buff ทั้งหมดได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับ ตี monster ขนาดเล็ก 400 ตัว เราก็ไป map อื่นก็ได้นะครับไป map ดีๆหน่อย เราก็กดเข้าไปดูตามที่ผมบอกเลยนะครับอันนี้ M เห็นไหมครับ M นี่คือขนาดกลางเป็นธาตุพิษ M น้ำโอเค M โอเคงั้นเราอยู่ map เดิมอะไรครับให้มันครบๆไปก่อนนะครับ ทีนี้ระหว่างรอ quest เสร็จ นะครับ เราไปดู quest ประจำวันนะครับ ให้กดมุมขวาบนนะครับ มันจะมีข้อ quest อยู่ คลิกเข้าไปครับ ไปที่ประจำวันนะครับ มันก็จะบอกเลยเห็นไหมครับ ล่า monster 100 ตัวอะไรก็ได้นะครับกำจัดบอส MVP ก็คือซ้ำกันนะครับ Dispatch พันธมิตร 1 ครั้งไอตัวนี้คืออะไรนะครับก็คือในส่วนนี้ครับ โอเค ก็คือการส่งผู้ช่วยครับ ออกไปผจญภัยหาของให้เรานะครับ เมื่อเราส่งผู้ช่วยนะครับ ไปหาของให้เรานะครับ แล้วเรากดรับของจากผู้ช่วยครับ มันก็จะผ่าน quest ทันทีนะครับ จบนะ โอเค เหลืออะไรอีก เหลือหมดแล้ว เหลือ quest สุดท้าย quest เดียวก็คือ ท้าทาย Labyrinth Island Multi นะครับ ตัวนี้รู้ใช่ไหมท้าทายไอตัว Space of Infinite เนี่ย ก็คือเป็น quest เดียวกันกับ On Buff เห็นไหมครับ มันจะซ้ำๆกันอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ PVP อ๋อต่างกันตรงที่ Labyrinth Island ตัว multi 1ครั้งนะครับ วิธีการนะครับ เข้าไปที่ Labyrinth Island มุมขวาบนเห็นไหมครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับผม ทีนี้เราก็เลือกด่านได้เลยนะครับ อย่างผมจะทำ quest เนี้ยพอดีเลยกับ quest หลักผมก็กดเข้าไปนะครับผม แต่อย่าเพิ่งก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมว่ามันจะนานเรากดไปที่ไหนก็ได้ให้เราผ่านนะครับ ผมขอไปบอสแมงทองแล้วกันนะครับผม แล้วเราก็เข้าไปที่บอสแมงทองนะครับ เห็นคำว่า multi ไหมครับ5ครั้งเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผม เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นอันจบ quest รายวันนะครับ ทั้ง quest Labyrinth Pass นะครับ แล้วก็ OnbuffPass ตามด้วย quest รายวันนะครับ มันจะซ้ำๆกันแหละครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับผม กดรับให้หมดเลยนะครับ เป็นสิ่งของแล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าทำครบ 6 ครั้งก็จะมารับตัว RO Point ได้นะครับ ใช้สำหรับการซื้อของเนาะ โอเค ทีนี้ก็ไปที่ร้านค้าครับ กดไปที่ OnBuff นะครับรับให้หมดเลยนะครับ เนี่ย EXP เยอะมากเลยนะ 20,000 นะครับ กดรับไป แล้วก็อย่าลืมมากดรับรางวัลที่ตัว OnBuff ด้วยนะครับ มันจะนับเป็นจำนวนครั้งครับ ถ้าเราผ่าน quest OnBuff ครั้งตรงนี้แมวก็จะขึ้นไปเรื่อยๆปิดไปทีนี้เรียบร้อยไปที่ Labyrinth Pass กดรับท้าทาย ทีนี้เขาบอกว่าล่าไฟ monster 100 ตัวเห็นไหมครับ แล้วก็ให้เราไปกำจัด Unique ของ MVP ตัวนี้ผมไปไม่ได้เพราะว่าตัวเป็นมิด6ผมยังไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นผมล่ามอนไฟได้อย่างเดียว เราก็ใช้วิธีเดิมครับ กลับไปดูเลยมอนไฟ 100 ตัวกดที่ผจญภัยครับ มองหามอนไฟ 100 ตัว คลิกไปที่ monster ครับธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุพิษนะครับ ธาตุลม ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุดิน ธาตุไฟ โอเค งั้นเราก็ไปแบบนี้กันเลยตัวโชโคนะครับ เพื่อนๆเราหายไปกดชวนมาต่อ โอเคทีนี้วิธีการเราก็กลับไปดูที่ร้านค้าครับ แล้วก็ไปที่ LabyrinthPass ว่า quest มันขึ้นไหม สังเกตไหมครับ ล่าไฟ monster เห็นไหมครับ 100 ตัวแป๊บเดียวช่วยกันหาทั้ง map นะครับ เราก็ได้ job EXP ถึง 100,000 เลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ถ้าเป็นสายเติมแล้วมองหาว่าตัว OnbuffPass คุ้มไหมนะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับ ถ้ามีเงินเติมนะครับ อะไรก็คุ้มหมดแหละครับ เพราะว่า มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับผมเนี่ยแล้วก็ยังได้ตัวเหรียญตัว OnBuff มาอีกนะครับ ในการที่จะเอาไปซื้อเอาไปแลกเป็นเงินจริงขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้เหรียญมันก็ราคาถูกแล้วเนาะแล้วไหนจะ chain Ethereum ราคามันแพงอีกนะครับ ก็ถือว่าแบบสมมุติว่าเราลงทุนไปเติมไปเดือนหนึ่ง100,000 บาทละกัน ผมตีเป็นว่าเกือบ 20% น่ะน่าจะได้กลับมาเป็นเงินนะครับ ก็คือ 200 บาท เนี่ยแล้วก็ LabyrinthPass ถามว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่แล้วครับ ถ้ามีเงินเติมนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ไฟ monster 100 ตัวรับ quest เรียบร้อยนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่เข้ามาแล้วก็อยากจะรู้ว่าวิธีการ job นะครับ จะขึ้นยังไงให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลย ถ้าเกิดงงหรือสงสัยตรงไหนในเรื่องของ OnbuffPass หรือ LabyrinthPass นะครับ สามารถสอบถามได้ข้างใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณครับ